ใจบางหนักมากญาญ่า-อุรัสยาเปิดลุคชุดอยู่บ้าน น่ารักยังกับเด็ก สิบแปด ทำเอาแฟนๆตกหลุมรักแล้วตกหลุมรักอีกอยู่เสมอ สำหรับนางเอกสาวหน้าสวย มากความสามารถ ญาญ่า-อุรัสยา ที่ต้องบอกว่าสาวคนนี้สรรสร้างรอยยิ้มให้แฟนๆได้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหน ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆใจบางไปค่อนประเทศ กับลุคสาวน้อยวัยใส กับวันสบายๆที่ต้องอยู่บ้าน ซึ่งงานนี้สาวยาย่ามาในชุดสีสันสดใส พ่วงการทำผมแบบคิ้วๆ ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ถึงความน่ารักนี้ หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าลุคนี้ของญาญ่านั้นยังกับเด็กอายุ สิบแปด กันเลยทีเดียว เรียกว่าทำเอาแฟนๆสดชื่นสดใส ที่ได้เห็นกันไปเลยจ้า ขอขอบคุณ ไอ จี อุรัสยา แหล่งข้อมูลข่าวอันดับแซ่บค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ